สวัสดีครับพบกับผมนะครับ1ซาโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มา พาไปชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับตัวสุดท้ายของเรานะครับ Mix TASCAM M08 ตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเสียงดีมากๆ เมื่อเทียบกับตัวหลายๆหมื่น ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เด็ดจริงนะครับ แล้วก็หายากสภาพสวยของแท้จากต่างประเทศ เป็น mix เกรดสตูดิโอนะครับ ตอนนี้เราเอาตัวนี้ต่อกับเอฟเฟกต์นอก เพราะว่าเจ้าเครื่องมันเองเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์มาให้นะครับ เอฟเฟกต์นอกเราสามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบนะครับ ในวันนี้ตัวอย่างในวันนี้นี่เป็น Yamaha Pro R3 ตัวแพงที่สุดของ Yamaha นะครับ ฟังแล้วเป็นไง เสียงไมค์ขนาดพูดเพลินมากอ่ะเราไป ทดสอบกับเพลงตัวอย่างนะครับ ร้องไม่ได้เพราะอะไรแต่จะทดสอบให้ดู ในตัวอย่างนี้จะเป็น X Team Karaoke แท้ Sound Font เนี่ยเป็นที่ผมทำ1 Sound Pro Live Concert PA นะครับ MIDI เล่นกับ XMKL ครับ ไปกันเลย สนใจยังไงติดต่อโทร 0823292891 ครับ1ซาโปรมิวสิกนครปฐมพาจบทุกชิ้นครับ หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ นะครับ ถ้าใครอยากมีคาราโอเกะเสียงดีๆเอาไว้ร้องนะครับ อย่าลืม1ซาโปมิวสิกนครปฐมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เรานำมาเล่นให้ดูนะครับมิกเซอร์ โน้ตบุ๊กคาราโอเกะเนี่ยเราไม่ได้เล่นแยกลายนะครับ เราใช้สายแค่เส้นเดียวต่อตรงนี้นะครับ ไม่ต้องปรับให้เมื่อย เสียงก็ดีได้นะครับ ผมบอกเลยว่าหลายๆคนพลาดจริงๆกับ mix ตัวนี้มันเด็ดมากนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับ 082-329-2891 นะครับ ดีไม่แพงคุณภาพสุดยอดนะครับ มี mix ตัวแพงๆ เอามาเทียบให้ฟังได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกว่า เออว่ะ จริง <laughs> นะครับ ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ นะครับ ถ้าใครอยากได้ความรู้ดีๆ อย่างนี้นะครับ วิธีการเล่นต่างๆนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่พลาดของดีๆ ของเด็ดๆนะครับ จากเรานะครับ สินค้าของเรานะครับทำจบ 100% รับประกันให้อีก 3 เดือนนะครับทำเหมือนใช้เองนะครับ เราเน้นขายคุณภาพจริงๆนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่จัดจากที่ไหนมาแล้วไม่จบยังไม่ถูกใจเนื้อรายละเอียดยังไม่ได้แวะเวียนมาหากันครับ 082-329-2891 ครับสำหรับคลิปนี้ก็เล่นแบบง่ายๆให้ดู ซื้อ mix ไปซื้อ EQ ซื้อ mix ซื้อ EQ ซื้อ cross ถ้าไม่เอา cross ก็ไป power ไปลำโพง แล้วก็มีไมค์จบแล้วและเอฟเฟกนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับนี่เอฟเฟกตอนนี้เราใช้ Yamaha Pro R3 นะครับ ตัวหนาๆดำๆนะครับ นี่เลย เสียงดีมากๆครับสำหรับใครที่สนใจ mix Yamaha mix Mackie mix TASCAM นะครับจากต่างประเทศสวยๆเราก็มีเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม
การทำเครื่องก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Soundcraft ตระกูล Spirit Live 4นะครับ ทุกเครื่องมาจากต่างประเทศหมดเราจะมารื้อนะครับ แบบนี้เลย หรือตรวจเช็คทุกจุดนะครับ ตัวไหนมีปัญหาจับเปลี่ยนหมดนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนสไลด์ให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อการใช้งานเหมือนกับนับหนึ่งใหม่จากบริษัทนั่นเอง ของเราต้องเปี้ย 100% ครับ และเรายังรับประกันหลังการขายให้คุณอีก 3 เดือนเต็มๆนะครับ นี่เลยสไลด์สวยๆแบบนี้เปลี่ยนใหม่ยกชุดครับ ไม่ต้องกลัวปัญหาคอคอกแคกแคกจีฮัมของเราไม่มีครับ เพราะของเราทำด้วยใจให้ด้วยรักแบบมืออาชีพครับ นี่เลยทุกชิ้นต้องรื้อทุกเครื่องต้องรื้อหรือมาตรวจหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วจะขายแบบนั้นได้เลย ของเราไม่นะครับหรือกันเห็นจะๆนะครับ ทุกส่วนแบบนี้นะครับ ภาคของสวิตช์ต่างๆทำความสะอาดหมดนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องที่มาจากต่างประเทศเนี่ยภายในจะสวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องสวยงามครับ จบที่1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ เครื่องเสียงบอกแล้วว่าเราทำเหมือนเราใช้เองนะครับ ลูกบิดทุกลูกนะครับ ทำความสะอาดตากแดดนะครับ เอามาเป่าลมให้สะอาดเหมือนใหม่ แล้วนำไปประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ จึงได้เครื่องที่สมบูรณ์แบบและรับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็ม สนใจสินค้าดีๆจากต่างประเทศนึกถึง1ซาวโปรครับ 082 329 2891 ครับ